สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ทำคอนเทนต์กอดต้นไม้กันครับ นี่เพื่อนๆ ต้นโตไหมครับ ต้นโตมากนะครับ นี่คือมะม่วงป่านะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ดอกกำลัง ดอกร่วงหมดแล้วแหละนะครับ คงจะเริ่มออกลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามากินเขากันเนาะลูกเขาแล้วกันนะครับ นี่ครับ มีต้นไม้มีชีวิตนะครับ มีกิจกรรมสิ่งมีชีวิตเนาะ และก็ที่สำคัญครับ ได้ความร่มเย็นร่มรื่นนะครับ ดูสิครับโอ้ต้นโตมาก ดูแล้วรู้สึกมีพลังและสดชื่นครับ กว่าจะใหญ่โตได้ขนาดนี้ต้องผ่านอะไรต่ออะไรมาเยอะเนาะนะครับ นี่ครับ ต้นไม้นะครับ เกิดก่อนเรานะครับ และที่สำคัญสุดนะครับ ถ้าเขายังยืนอยู่อย่างนี้นะครับ เขาก็จะตายหลังจากเราละครับ เขาก็จะมีประโยชน์กับโลกได้นานกว่าเราดังนั้นนะครับ การดูแลต้นไม้ปลูกต้นไม้นะครับ จึงมีประโยชน์กับโลกได้นานเนาะนะครับ วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ